สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูป่นปลานิล ป่นปลานิล อันนี้ก็จะเอามาต้มกับน้ำปลาร้า ย่าน้องคุณจะใช้ปลาร้าต้มไปกับปลาเลย ทำป่นปลาก็ต้องกินกับข้าวเหนียว อันนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกำลังขึ้น ข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ นึ่ง ข้าวเหนียวนี่นึ่งถ่าน นึ่งถ่านมันก็จะหอม นี่นะคะ ปิดไว้ รออีกสักแป๊บ เสร็จแล้ว อุ๊ย อุ๊ย คราวนี้เราก็จะมาคั่วพริกกัน ปลานิลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เตรียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปลานิลก็แกะเอาก้างออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศย่าง พริกหอมกระเทียมก็คั่วเรียบร้อย แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย เสร็จแล้วค่ะ ป่นปลานิล ป่นปลานิลก็จะมีปลาทูนึ่งย่าง มีแตง ผัก ก็มีเท่านี้เนาะ ไม่ได้ไปตลาด แล้วก็มีไข่ต้ม มีข้าวเหนียวร้อนๆ มีแค่ไหนกินแค่นั้น เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ไปตลาด มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย